เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าคำว่าชาติ ตามความหมายของภาษาพุทธทาสนั้น อธิบายไม่ละเอียดเหมือนภาษาพุทธธรรมนี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
เขายืนยันว่าลึกซึ้งถึงที่สุดแล้ว ตามความหมายของภาษาพุทธธรรม ไม่ใช่ชาติเกิดจากท้องมารดาที่เห็นได้ด้วยตาเนื้อแม่เด็กอมมือมันก็มองเห็น แต่คำว่าชาติในภาษาธรรม คือการเกิด ด้วยกิเลส อุปาทานว่าเป็นตัวกูนั้นเด็กอมมือมองไม่เห็น พวกที่เรียนอภิธรรมมาตั้งสิบสิบปีก็ยังมองไม่เห็น นี่มันละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้ ต้องมาเรียนอภิธรรมจริงไม่ใช่อภิธรรมเฟ้อ ใช้ภาษาธรรมจริงไม่ใช่ภาษาธรรมเก้ แล้วก็จะเห็นชัดลงไปว่าชาตินั้นมีความหมายว่าอย่างไร เป็นทุกข์ทุกคราวที่มีการเกิดอย่างไร จะกำจัดเสียได้โดยวิธีใด แล้วก็จะไม่เป็นทุกข์เลย ขอยืนยันอย่างนี้ตลอดไป อ้าวมีอะไรอีก